นี่วะ
นะครับ
วันไต่น้ำมอง
มื้อนี้สิลาบนกขุมครับมื้อนี้ นกขุมยังบ้านๆเฮาเอิ้นนกขุมหยัง
คุมรูส
นกขุมอืดครับนกขุมมันมีจักประเภท
อืดครับผม
นกคุมบี
มีนกขุมบีเนาะ
สูตรหนึ่งบ่ นกคุมเอือนนี่ข้างดำครับ
นกหยังก็บินเซินทั้งฟ้าได้ลงมาแล้วบ่แล่นไปไสไหม บ่แม่นครับนกขุมอิหยังมื้อนั้นที่พานแอบว่าแม่
หมอแม่
นก
แต่
นี่คุณบี
คุมบีคุมบี
นกขุมบี
ครับผม
บินคือจังมันตกนี่จี
แม่นแต่ว่าบินคือจังสิลงมาแล่นใส่ซิ่งนี่
โอ้ ไอ้บอกครับทรงผมใหม่
ครับ
เดี๋ยวเบิ่ง
ไม่ครับยำเริ่มมือนี่
น้องเกมครับ
ใส่ห้องห้ำมาเริ่มมือนี่
คือยังบ่อันเขาเอิ้นหยังก็
บ่ แอนกัน
ที่ขีดขางไว้ไหมเขาเอิ้นหยังก็
เองก็เห็นว่ากันไก่มึงสิ
แต่รอแล้วซ้ำนี้
ย่ำได้สิเลี้ยวนะ
ครับเดี๋ยวอีก อันชมไกลแล้วครับเดี๋ยว
เออเขาเอิ้นหยังวะ
บาร์เบอร์ครับเดี๋ยวเด็ดเป็นบาร์เบอร์เอง
เดี๋ยวเจเราแต่ตัดผมซื้อผมเด้ทีมงานมา
เขาเอิ้นไล่ล่ะขีดไล่ให้หยังล่ะกัน
กันไล่
โอ้
เออ
กันไล่เป็นไล่เสียดไล่น่ะนะ
แล้วมื้อนี้เขาสิมาลาบนกขุมเขาเอาในเนื้อหลังเขาก่อนอัน
เขาก็จะกันเลย
บอกโอ้บอกนอกเรื่องครับเมื่อกี้
ว่ากันดอก อันนี้นกขุมครับมื้อนี้ได้นกขุมสองตัวอีกตัวนึงเลยและ
นี่ครับ นี่ครับผม
จับขึ้นโอเคครับ อันนี้นกขุมไม่ใส่ครับนี่
ไปซื้อเอาครับเมื่อกี้
บริไฟเนาะ
ไปต่อมาครับ
หมอ
มันทีมงานด้วยผมหรอก
เดี๋ยวที่ลาบนกขุมแบบบ้านๆในเบิ่งครับ ท่านอบตว่านี่ต้องเอาอันก้านกล้วยมาฝักใส่
อืม
เขาจะฝักใส่อีหลีถ้าได้ตัวเดียวแต่ว่าเขามีสองตัวเขาสิแบบว่า
เนี่ย เอาเน้นๆเล่นป่ะครับ
นะครับ แต่ว่ามันโซะจักหน่อยเพราะว่าตอนขามันมุนจักหน่อย
โอ้ยขาเนี้ยเลยเนาะ หนูว่าดอกหนู
<laughs> เอาว่าย่างเอาตอนนั้นนกค้น
เอาลง
ดีดเลยเรียบร้อยเลย
ย่างน้ำกันด้วย
โอเคครับเอาเฉลยผมเป็นคน
นั่น เจละโตครับเจละโตครับโทรศัพท์บ่มี
โอเคครับ ลกขนผมลกตัวนึงแล้วน้องปีลกตัวนึงครับซอยกัน
เจละโตครับเพราะว่าโทรศัพท์บ่มี
นะครับผม แล้วตอนนี้เขาย่างก่อน
ได้ยัง
บ่มีมือถือครับ
แม่
นี่
มีงู
ตึ๊บเลยว่ะ
ไม่ตึ๊บนะ
คอคืองามแท้คอ
หาท้องตัวมันบ่มีมือถือครับ
ข้อคืองามเลยเนาะแม่นอีหลีครับ
ร่างกาย
เพราะเขาไปวางสามหมออยู่นี่ ถ้าเขาไปนะเพราะว่าเงินบ่มี
เกษตรกรตัวกิ่งกันเลยครับ
อู้มันเด้นี่
เฮ็ดให้หลายครับ
ฤดูนี่มันมันมโนขุมฤดูเกี่ยวเขามันคัก
มัน ตัวเกี่ยวเขาของในการเกี่ยวเขาบักซิ่งไว้ข้างหน้า
แม่นใส่ซิ่งไว้น้ำมันขางคันแท้นะ
แกนเทีย ข้างหน้า
เอิ้นเกียคันแท้
นกกลุ่มบีครับส่วนมาก
มันจะแล่นไปตามเองเลยบ่ต้องไปต่อครับ
นกกลุ่มบีนั่น
ครับนกขุมลกขนแล้วก็ย่างเรียบร้อย
ไม่ก็ได้ครับไปตัดตรงนี้ก็ได้
ย่างเผาขนให้มันเกรียมนิดหน่อยเดี๋ยวต้องเปคั่วครับ
นี่มองเขา ห้อยแผลเก่า
ข้อมูลครับ
ว่าหยังดอก
คน นี่ครับท่าน
เดี๋ยวไปเบิ่งอันอุปกรณ์เสริมก่อนใส่หยังเกาะห้างนั้น
ใต้เพิ่นนั่น เพิ่นได้สร้างซ่องแล้วครับมื้ออื่น
ครับท่านอบตที่
ท่าน ครับผม
จักผู้ใดสิสร้างให้บุนี่ครับ
เนื้อเทียนอายุครับ
พบว่าครับ
ที่ใส่หยังเกาะเขาเอิ้นหยังก่อนนี้
ใส่สบาแก้วครับ
การกล้วยนวล
โอ้ก้านกล้วยครับนวลครับ
นวลอยู่บ่ครับนี่
นวลครับ
มันคือมีสีเลือดจังซั่น
ตึ๊บเลยครับผม
อันนี้มัน
ไปเอาไม้
ถือ มีบาดแผลเนาะ
ครับบ่ผ่านใส่ต้นมันเป็นไง
ต่ำต้น
ไป
พอดีก็
นี่ครับ
นี่
เอาการกล้วยนวลครับ
ตัวมาติด
ลาบนกขุมนี่เขาเสริมพลังเสริมอันความมันนั่นมันต้องการกล้วย
ว่า โอ้นี่ครับกล้วยนวล
ใส่เพื่ออย่างกับพ่นนี่การกล้วยนวลนี่
เฮ็ดให้มันปริมาณมันหลายครับแต่ว่ามันเป็น
โอเค
อันเดียวกันไปเบิดครับ
อันนี้
บ่ค่อยมีใครปลูกเลยครับ แม่น
หายาก
แม่นอยู่
แม่น
กล้วยนวลแต่คันต้นบ่งามมันก็บ่แซ่บ
กินแซ่บอีหลี
โอ้มีดบ่เข้าครับไปฝนซะก่อน
ท่าน อบตให้อุ้มอยู่บ่อยู่นี่
บ่เราไม่เห็นจะโตเลย
เห็นจะโตเลย
ตึบเลย
ดื่มนมอยู่บ่นี่เห็นจะโตเลยนี่ต้องเอาหัวก้านมันบ่ครับ
สงสั ยจะเกิดไม่ทันนม
เอาก้านมันบ่ครับเนี่ย
หมอธรรมดาเขาจะออกปีมันเด้โอ้เอาอิหยังกว่า
นะ เอาจันบ่ได้ครับเราต้องเอาก้านครับ
ก้านตอนนี้เพราะว่าคัน
โอ
เพราะว่า
เอาคัน
้ตึบเลยครับตึบเลย
จันอยู่แล้วก็ เอา
ถ้าเอาใจมันนี่เข้าใจมันเพิ่นยังกล้วย
อันไหนครับ อันนี้คือก้านกล้วยครับคันสิว่าชบาแก้วก็บ่แม่น
ถ้าบาดแก้วหมายความวางในมือเติบอีกแล้ว
โอ้
มันเป็นหนังโอ้
เฮ้ย
ภาพยนตร์การ์ตูนอิหยังล่ะ
เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังคือ
นี่นะครับลาบนกคุ่มคันเทพ
ครับ
ใส่ก้านกล้วย
การกล้วยเพิ่นว่าสบาเกี่ยวกับอัน
ต้องปอกเอาพวก
คือเขาเอิ้นหยวกสะดอกเขาใส่หยวกได้บ่พ่น
คันยอนี่คือจันตัวนี้ครับ
ครับแกนเบิดตัด
อันนี้คือเป็นมกครับ
โอเคครับ
อันนี้ก็เป็นมกครับ
อันนี้ลาบนกคุ่มใส่ก้านกล้วย
แม่นครับ
เจอเมนูเด็ดครับ
พิเศษหน่อยเถอะ
คันใช้ชบาแก้วนี่เป็น
สุดยอดมาก
ปอกออกมาก็เรียนหน่อยเถอะ
ไปบ่ได้ครับ
มันพ่ออยู่บ่
พอโลเขาหลายอยู่
คันเฮาก็บ่ต้องลาบนกคุ่มมันลาบแล้วกัน
ก็
คันสิเอาอันนี้หลาย
จึ๊บเลย
งั้นส่วนผู้ทำงานอันนี้คือพอครัวดุนใหม่ครับวันนี้ ยังก่อแต่นี่มือซอยยังกาฬสินธุ์
แม่ครับมือซอยแห่งกาฬสินธุ์ครับผม
การมีเขียงนี่เขียงไงแล้ววัฒนาดอกแล้วมาเขียงน้อยๆ มาแล้วครับแต่เรามาแล้ว
ซอยบางนี่บอก
เอาทั้งตัว
มาซอยอีกทีหนึงเลยครับเด้อคัดสรรเอาเด้อว่าซั่น
กันกล้วย
ครับมือซอยแห่งกาฬสินธุ์ครับผม
เฮาก็เบิ่งปริมาณ
ครับ
โอ้
เอ้
มันอยู่คนบงแล้ว
ย
บ่แม่นครับบ่เกี่ยวกัน
อันนี้เครื่องในครับ
เฮาเบิ่งปริมาณว่า
โอเคต้องกะ
ผู้ที่จะบริโภคอยู่ในครัวเรือนของเฮานี่
เป็นหยังคือต้องใส่อันนี้ครับผมถามเนี่ย
ประมาณ10คนบ่ ซ้ำนี่10คนอิ่มบ่ บ่อิ่มเด้กินบ่ทั่วถึงกันเด้
ใส่มันพอดีเนาะครับเนาะ
เฮาต้องมาเบิ่งขนาดตัวนี้มาเฉลี่ย
เดี๋ยวบ้างนากันพูดแล้วหน่อยพอดี
ขนาดตัวนี้ใส่
ไว้คำใหญ่คำหน่อย
ลางเทื่อมันจะ
การกล้วยนวลครับ
บ่แม่นจ้ำมาซื่อครับมันจะคุย
แมน
เป็นมักไผมักมันติ
ผมนี่ละผู้หนึ่ง
เฮา ต้องเติมตัวนี้เป็นปริมาณ
ครับเพิ่มปริมาณเนื้อเนาะครับเนาะ
ของเนื้อตัวนี้ เฮาสิไปเอาแต่ข้าวคั่วนี่มันจะแข็ง
ครับ
มันสิผุบ่
มันจะเป็นคล้ายๆไอ้กับ เงี้ยนบะเขือ
เราต้องใส่การกล้วยนวล
ตัวนี้นี่มันจะเป็นแฝงไป
เป็นเนื้อแค่เนื้อครับเนาะ
ในเนื้อตัวนี้ แม่นครับ
นี่ผมขอถามนะครับมีสบาแก้ววะนี่
จะบ่ผุ
นี่เขาเนื้อติ
มีแต่อิหยังก็แล้วอ้ายอิหยังก็อัน ตาแดงๆนะ อยู่ในอันหนังการกล้วยแหนมอยู่
เดี๋ยว บ่ได้เบิ่ง
เฮ้ย
ในเชือก
จักเที่ย
เราเรื่องหนังการกล้วยนี่
เอาบ่
อู้เพิ่งเคยเห็นครับลาบนกขุมใส่ก้านกล้วย
มาครับ อันนี้ก็บ่อนว่าสิซอยใส่เบิดดอกหว่าครับ เดี๋ยวบางคนถ้ากันจำมุม
แบบลาบเหนียว
เปลี่ยนสีแล้วครับ
ยังครับเพิ่มครับเลยบ่เพิ่มครับ
บ่
ลาบนกขุมครับ
สองครับ สองน้ำ
ครับ
นกขุมลกขนแล้วเอาไปย่างไฟแล้วก็มาสับเป็นชิ้น
แม่นครับ
แล้วก็ต้มน้ำปลาแดกแล้วก็มาลิ้นใส่ครับตอนนี้ถึงขั้นตอนนี้
แม่นครับ คันลาบนกคุ่มนี่คืออย่าลืมโลกขนครับ
ครับผม
มันจะบ่เป็นลาบนกคุ่มทันทีเลยครับบ่โลก
มันครับอยู่เพิ่นนกขุมนี่มันหอมเนื้อเองในเนื้อมันนี่
ขึ้นอยู่กับ เนื้อจะ
ซิมบ่ครับนั่น
คือไก่แก่อยู่บ่
คัน คล้ายๆกันครับ
แม่นๆคือกันเลย
หืม
คือกันเลย
คือกันที่ตรงไหน
เอา
มันคือเนื้อนั่นแหล้ว
ลวกกันเอาน้ำร้อนลงแล้วลวกแล้วตักออกบ่
เอาตัวนี้ไป ตั้งหม้ออีก แม่นครับ
ครับต้มไหม
เขาจะเอาจักสองน้ำครับ
โอเคครับเห็นให้มันสุกเนาะ
แม่นมวยช่องแปดเขาเอาสามยกครับ
โอเค
แต่วันเขาลาบนกคุ่มเอาสองน้ำก็พอครับ
ไทไฟกับสามยกกันไทไฟ
แม่นใช่ไปก็คือแสนใช่
เทลงก็ได้ดอกแต่มันบังไว้
ช่วงนี้ผมอยากจะติดบ่ทันเกมแล้วครับผมตึบแล้วครับช่วง
ว่ามันต้อง
เอาลิ้นลิ้น
นี้
ได้ใส่น้ำสมไปนี่
ลิ้นลิ้น ที่แสน
บ่
ยัง
เดี๋ยวเงาอะไรใส่
นี่ครับ
มะนาวต้องใส่
แบบสไตล์ลาบไก่เหรอครับลาบไก่ลาบหยัง
เดี๋ยว แกะเงานั่น
เอาน้ำเดียวนี่คือมันจะบ่สุกปานใดครับ
มันบ่สุกปานใดเนาะต้องเอาน้ำร้อนใส่อีกรอบนึง
มันแค่เฮิมครับ แม่นครับเราต้อง
อ่อนละตัดสมนิดน้อยครับ
แม่นสุดยอดครับ
อุ่นน้ำงูแดดอีกครับ
โอเคครับ
โอ้น้ำปลาแดกครับ
บ่
อุ่นน้ำงูแดด
งูหยังล่ะเฮ้อตั้งแต่เฮ้อ
ปลาแดกงู
บ่แม่นงูป่า
งูแสงอาทิตย์
ครับ
บอกไปเลยครับอาทิตย์
บ่
ครับทักษะในการปอกบักเขียแบบว่าให้มัน
เราทุบมันสิก็ได้ครับ
เนี่ยมันคือมาทางพี่บ่ที่นี่ในมัน
กะยาครับแล้วแต่มันสิแตกไปใช่ครับ
<laughs> ที่แรกตกลงกันไปว่าสิแตกไปทั้งหลังโอ้นี่ครับวิธีเอาในมะเขือออก
แม่นครับ แม่นครับ นี่ครับคือออกจนเบิดครับบ่เหลือครับ
แล้วก็เข้าไปแช่ให้มันกรอบเพียงในวิธีให้มันกรอบ
เขามีถ้วย บางสิก็
ครับ
เฮาเอาน้ำใส่ประมาณจักครึ่งถ้วยแล้วเอาเกลือใส่จักยุบ
ครับ
แม่นครับแม่นละ
หรือ 20หรือ20หรือ 30ก็ได้
อ่า แช่ไว้บ่ครับที่นี่
เฮาถิ่มลงไปเลยครับนั่น
สูตรเดียวกันที่แม่นครับแม่น
แล้วเอาตัวนี้มาทุบโอ้ยอันนี้บักนาวครับบ่แม่นมะเขือ
ว่า
เวลากินกับปนนี่กรอบเลยล่ะผมว่า
เออ
แม่นความหึ่นของมันจะบ่มี
อันละละ
มันสิตัดเพิ่น
แล้วมื้อนี้เขาสิกินกับลาบนก
จากบะเขือคืนจะบ่คืนไปจังซี่นะ
นะครับลาบนกขุมมื้อนี้
แม่นครับผม
เพราะว่าเราจะกินเบิดก่อนแล้วบ่มีไผโอ้
เย็นยังที่แรกต้มน้ำปลาแดกแล้วก็ใส่ที่นกสับไว้ต้องปล่อย
เจ้าไอแหละครับ
บ่ต้องปล่อยให้น้ำเย็นก่อนเพื่อว่า
แสดงว่าไล่เลยนี่โอ้ยเย็นเย็นเย็น
เพื่อหยังเอา ท่านอบตเพื่อหยังครับให้ปล่อยให้
ใช่ครับ
ตึบเลย
น้ำเย็นเพื่อหยัง
หนึ่งเพราะว่า
เพื่อยังพวกอาฆาต
พว
นี่
กหอมเฮานี่ จะได้ไม่กิน
สิบ่เหี่ยว ข้าวคั่วสิบ่อันพุ
แม่นแม่นครับจะบ่พู
แต่ความหมายมันสิบ่ฮ้อนเด้ยามเรากิน
ฮะ ถ้ากินฮ้อนนี่ก็ต้องต้มครับ
คำว่าลาบ หอมกินข้าวคั่วครับคือเป็นหลักเลย
อันนี้ลาบอันนี้สูตรลาบ
แม่นอยู่
เขาเสียบ้านมาม่าน
ครับ
โอเคครับ
สูตรใครก็สูตรใครสิ
สูตรลาบเขาว่า
โอเคครับปรุงครับปรุงปรุงปรุง
รวดแล้วมันก็สับเคียงไปเอาบ่
หอมกินข้าวคั่ว
โอ้อันสงสัยจะซอยหาย
เอาไปนู่นเมาเลยครับพวก
ว้าวว่า
มันคนละอันครับคนละอัน
ไอ้นู่นเราแล้ว
คนละแม่ครับคนละแม่ครับ
อ๋ออันใส่ในลาบต้องครับ
บ่
คนละแม่
บ่น่าสน
สิเปลี่ยนเป็นมีปั๊มน้ำมันแล้วอย่างนี้
นูเมนูแม่ครับ
บ่น่าสนใจ
สิเปลี่ยนเป็นมีสวดแล้ว
บ่คนละอย่างกันเด้
เอาบ่
บ่เขานับถือศาสนาอิหยังก็
อิสลามครับผม
ต้องไปสวดหน้าพระตลอด
แม่นอยู่
ครับ
เจ้าหมูมีหมูหมูนักวัฒนา
ไปพ่อสวด
แต่สวดอีหลี
คน
อยู่แต่ว่าเราปั๊ม แล้วเราปั๊มพ่อสวดอยู่
สวดไปเลยป่ะ
สวดอีหลี
เสียง จุ่มภูมิพิมพ์พิมพ์
นอกเรื่องนอกเรื่องครับนอกเรื่อง
อันนั้นเราปั๊มพ่อสวดอยู่นู่น
ใส่ ต้นหอมผักชีก่อนครับขั้นแรก
นี่ครับ
คันเฮ็ดแล้วเราบ่ต้องกินแล้วเนาะเราไปหาหม้องสวดเอาบ่
บ่ได้ครับลาบนกขุมลาบนกขุม
ว่าจะไปหม้องสวด
ผมจะกิน
พริกพลงบ่
เออเข้าครัวผม
น้ำจิ้มกันครับผมโอ้ยกินน้ำส้มมัน
โอ้ยดีว่าเอาน้ำจิ้ม
ทากันครับ
นี่ครับอันนี้แก่เมาครับกับแกมขันเทพมักนาวแล้วก็โรยเกลือ
แม่นครับผม
โอ้สงสัยทุบบักเขือถือกันหนามครับเจ็บครับ
ว่าอยู่ครับ
ปวดปวด
เด้อยากสู้มาครับเด้
เฮ็ดทานดีๆกันนะ
เด้เด้
โอ้โห ยังขี่
เนี่ย
เด้เด้
คูนี่เนาะ
ขี้คอเองสั้น
เข้าหัวเอาไหม
นี่เด็กเขาครัว
เอาได้ครับได้ครับ
ฮะ
นี่เด็กเขาครัวปรุงไหม
นี่ครับ
อะไรเหรอ
ไก่เฮ็ดกับของต้องเบิ่งตอนนี้ครับตอนใส่
ก็อย่าเอาข้าวใหม่บ่
แม่นครับ
ผงชูรส
ข้าวใหม่ก็ต้อง
ที่หลีใส่หลายแซ่บหลาย
โทรศัพท์เล่นเนาะ
รถ
แต่
รถไฟต้องมาไป
เออรถมาจอดไว้
รปภ แต่ยังไปเอาโทรศัพท์ไปนั่นอยู่ตะแคน
เบอร์ซีอีโอกิน
สิโอเกียนไปนั่น
เย็นละไม่มีได้เอาไหมยังไง
ไปสิมาก็ย่าแม่
หากูแม่ดิ
หากูแม่
เอาละ
เมียบ่ได้
พริกมีสำนันเด่น
นี่หอมหอม
เขา
ใส่ไปเลยคนนี้พี่
บ่พริกไหม
เขาเพี้ยนได้บ่นี่
ครับผมบ่เป็นหยัง
ฮอดแต่ละฮอดบ่คึกโอ้ยบ่ลาบเท่า
ครับซีอีโอกินครับผม
ครับ สู้รถสู้รถละกัน
ฉันเสียใจ
ครับขออนุญาตนะ
ฉันเสียใจมาก
ขอรับโทรศัพท์ก่อน
โจ
ลาบนกขุม เมนูในโบราณครับเมนูในตำนานเสร็จเรียบร้อย
บ่ครับต่ำท่านได้นานปานใดอยู่นี่
ฝีมือท่านอบตครับ ปรุงเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้นี่ว่าเป็นหยังดอกยัง
ๆบ่ผมครับผม
บ่
ตัดกล้องกัน
ตัวผมบ่
เมียโทรมานำเมื่อกี้นี่
นะ
แต่ความอร่อยครับอยู่นี่
เลย
สุดยอดครับผม
อันนี้สูตรได้ครับหั่นเปียกบักนาวใส่น้ำครับ
แล้วเข้ม
แม่นครับ
เข้มสามารถแล้วครับผม
นี่ละมองมันสิขมก็ได้
คือบ่หั่นบักพริกหน่วยเฮ้ยกินกลับเลยเนาะครับเนาะเอาห้วยเลย
แม่นครับคันฮักเครื่องเขาว่าคนบ่ใจ
โอเคครับรอชมตอนชิมครับผักเข้ากับผักตามริมรั้วน้องเปียไปเก็บมา
มันบ่เผ็ด
พักตามเคียงครับ
ครับ
แม่งด่าเด่น
สุดยอดเมื่อกี้คืนท่านอำเภอโชว์แล้วเมื่อกี้นี้
รับก่อนง่วงกับสามารถครับผม
วิธีเอาในมะเขือออกสั่นย้ำมาเราทุบมันจะออกก้นแตกไปทางหุ่นมาสั่น
จักสิแตกไปทางใดก็ได้ครับ
ตบลงแตกใส่หน้าผากเจ้าของงาน
ใช่นะครับโอ้เดี๋ยวครับเห็นแล้วครับ
นี่เลย
ครับ
เจ็ด2-3 เมตรครับผม
โอเคครับรอเลย เรียบร้อยคนนั่งทางนี่มงว่าเต็มหมดเลย
เฮ็ดจังไดก็ได้ครับขอแต่ว่าหลีกเลี่ยงจาก
นี่ครับเอาใส่เลยครับ
ครับ
เจ้าของ
โอเคครับ
อยู่กับอาจารย์ครับอาจารย์เนี่ยครับเพื่อนเนี่ย
แซ่บอยู่แล้วของ
ลูกศิษย์เพื่อน
แม่นครับ
เขาครับ
ลูกศิษย์พันปีครับผม
เยี่ยมเยี่ยมยอดครับ
อีก2 เดือนก็เกษียณครับ
ครับผม
เบิ่งหน้าผากก็โลด
ไอ้ลงไม้ลงไม้น้ำนุนครับ
บอครับบอ แต่เปิดเกษียณถพร
กับมีผั
เรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงครับ
กใส่เทียนได้บ่ทีนี้
ใช้เทียนผักอีกอย่างผักใส่เทียนนี่
คือเราตักออกไปแล้วใส่ถ้วยใส่จานแล้ว
ผักใส่เทียนเป็นผักเสริมบ่
ผักใส่เทียนนี่เรามาคัดแม่นครับ
โอเคครับผม
ที่เดียวกันครับ
หรือว่าสะระแหน่
สะระแหน่ก็ได้ครับมี3ชื่อในภาคอีสาน
โอเคครับผม เอิ้นชื่อว่าหยังเนี่ย
สลัดแหน่ก็สลัดแหน่
เอาสะระแหน่นี่คืออันชื่อเดียวเต็มๆเลยครับ
สะระแหน่ โอเคครับใส่เทียน
แม่นครับผักเสริม
เสริม
แม่นครับ ที่เดียวกันล่ะก็ผักบุรพาคันเขาปลูกอยู่โอ้ยบ่แม่น
ใบอมกลม บอก
ฮะ
หรือก็สะระแหน่ละ
บักเทิงใบอมกลม
ใบก็ยังรูปหัว
ครับเสร็จเรียบร้อยได้เวลาชิมครับลาบนกขุม
อ๋อมาเด้อมาเด้อใช่เพื่อนล่ะ
ที่เคยไปต่อไว้แหละครับแต่ว่าที่นี่ไอเราเลยไปต่อมารอบหน้าละไอเริ่มให้ฝากไม่ให้ลาบ
ครับผม
ไปที่ไปต่อกันครับเป็นน้องแต่แล้วก็
ครับผม
ท่านแอบพี่แอบนะครับที่ผมบอกให้ฟังดูแต่วันนี้อยู่บ้านทิติ ครับที่ไปกินเราอยู่เถียงหน้าดู ไปนอนทำหนังสือพิมพ์มาเสียคือยังไล่กันเถอะอยู่นี่
ข้างบ้านเนี่ย
ไล่มันดุยปุ้ยเว้ยเป๊เรามากันนะ
นี่
มาหรือเปล่า
โอ้ยมื้อเช้าว่าสิพามันไปเก็บเห็ดแต่เช้านี่ล่ะซั่นดอก
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวซิมครับซิม
น้องมันเหรอครับ
ลาบนกขุมครับ
สิบอกเพิ่น
โอ้ผม
ว่าเป็นไผหน้าไปรถ
ใช่หรอ
นี่นะครับลาบนกขุมแบบบ้านๆต้มน้ำปลาแดกห้วยซับ
เอามาแม่เป็นนั่งคุยกันอยู่คุณว่าแม่
โอ้ยอยู่โตแล้ว
เอาเบาพัน
อย่าลืมเด้อว่า กลับมาทำไมเนี่ยขึ้นลองน้ำกันแล้วเปลี่ยนน้ำกันพร้อม เอาห้าห้าเนี่ย เปิดสากเนาะ
ครับลองเขาเอาใบบักตุ่มอ่อนมาสู่กินครับเข้ากันบ่
ขึ้นไปหัวเลย บ่แล้ว หาจอว่าเปิดพร้อมเอาหาแนวโปรเจคเตอร์ว่าถ่าย
แซ่บมากครับใบบักตุ่มอ่อน
บอกตัวพี่ไอ้น้องมันเนาะ
แล้วเขาสิมี มะเขือแล้วครับเขือใช้แล้ว ทุบมะเขือคืนใช่แล้วครับสองหน่วย หลายหน่วยก็อยู่
ตรงทำไปหานิดๆ
บรรยากาศ
โอ้แสดงว่าบ่ทันดิวซ้ำมือไปเถียง
จะใครกินบอก
ฮะ
จะใครอีกได้
ว้าวเลาะเลย
ทีมงานยังขึ้นหลายคนบอกเรื่อง
ฮะอุ้ยหมาตัวนี้เล่มมือนี่
กิน มะม่วงดองครับรสดีครับผม
พระเจ้าหา ย่ำหมูเศร้า
ออกอยู่น้ำของเที่ยง
ปันจิตเกี้ยง
ทำหน้าคน เฮ็ดตะไคร้
กับเมนูเด็ดหนึ่งต้มหัวปลาสวาย
ทำไม่ได้
เดี๋ยวจะลองผักเด็ดๆก่อน
มึงจะ
ครับผักหัวเสีย
ไปเฮ็ด
ผักหูเสีย
ไม่ทุกกินก็แล้วกัน
ครับ ผักกระเฉดอ่อน ขออยากข้ามหนึ่งก่อนครับ
เอาเลยครับเอาเลย
เขาสิเอามากรอกเป็นหน่วยเลย
สุดยอดครับ
ทั้งกระเทียมครับทั้งอันเสียคืน
อันนี้ยังครับต้มหัวปลาสบายครับผม
เพิ่มหัวปลาสวาย
ต้มหัวกับต้มหางเพราะว่ามันยังแต่หัวกับหาง
โอ้ยแมนครับผม จัดการเลยครับ
กลุ่ม ของมันครับ
โอ้นี่ครับเพิ่นเป็นนอนทับอัน หนังสือพิมพ์ครับเมื่อกี้
เราไม่เคยกินไก่แก่อีกครั้งเลย
นอนข้างเมียเด้
นอนทั้งเมียบครับทั้งเมียบทั้งหลังทั้งหน้าครับนอนหงายนอนขว่ำ
กลับมา
มันเลยมันทับเป็นไล่ไหมครับผม
สบายกับมัน เล่นบ้าหัวมา
โอ้
มันจะฟ้าเขาเบิร์ดหรอ
เอา บ่เบิดครับร้าน
มา
ตามแล้วขุมครับผมอันนี้ได้การที่นี้
ทำงานเด้อ
อันนี้ว่าแม่นลูกโดดด้วยครับเนี่ย
กระเทียมเป็นเม็ด
กระเทียมเผาครับผม
บ่แม่นบายเที่ยงดอกมันเที่ยงบ่าย
โอเคครับผมยอด
มึงบ่ต้องไปตามหาดอก ตามมาว่าคนน่ะมันสิตื่นบ่ยามมื้อเช้า
นี่ก็ครับ
ใบหัวเสือครับไปกินกับก้อยงัว ซุปหน่อไม้ก็ได้คือกัน
โอ้จะเป็น กินหืนๆไหมครับ
แม่นหลังเขาหน่อไม้
<laughs> ส้มๆนิดหน่อย
นี่ครับสุดยอดมากเดี๋ยวขออนุญาตยกเราครับเดี๋ยวจะกินเขาก็ได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เนาะ เอาครับ